สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมEP นี้เป็น EP พิเศษรอบค่ำนะวันนี้มาค่ำหน่อยนะพี่นะแต่จัดโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมครับผม4องค์200 บาทครับผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับผมพอดีมาค่ำแล้วเนาะเผื่อพี่ท่านใด เลิกงานแล้วอะไรอย่างนี้เนาะเข้ามารับชมกันได้ครับผม4องค์200 บาทครับผมโปรโมชั่นนะสำหรับช่วงค่ำมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยรายการที่1ก็จะเป็นปู่ทวดองค์นี้จะเป็นวัดห้วยมงคลนะ ตรงแกะออกให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม4องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข1นะครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2นี่ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จหมายเลข2นะครับผม นี่ นะนี่ครับ หมายเลข2ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่3ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์ครับผม นี่ รูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับผม นี่ องค์นี้รายการที่3นะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่3ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่4นะครับ นี่ พระนางพญาองค์นี้รายการที่4นะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่4ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธบาทเขาบางทรายรายการที่5นี่ครับ พระพุทธบาทเขาบางทรายรายการที่5นะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่5ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่6นะครับนี่กิ่งดังนะครับองค์นี้รายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะครับผม นี่หลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะ นี่รายการที่7นะครับเลขโค้ด1602นะครับผม นี่รายการที่7นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่8 นี่ครับ เหรียญพ่อคูณรายการที่8นะครับผม นี่ นะครับ เหรียญนี้รายการที่8ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่9ครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อทองมานะครับผมองค์นี้ รายการที่9นี่ครับองค์นี้รายการที่9ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งรายการที่10นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับผม นี่ รายการที่10นี่ครับองค์นี้รายการที่10ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์หลังเป็นปาบห่อรายการที่11ครับผม เหรียญจุฬาลงกรณ์หลังเป็นปาบห่อนะครับผม นี่ครับ รายการที่11นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่12ก็จะเป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับผมองค์เนี้ย เนี่ยรายการที่12เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13ก็จะเป็นพระผง หลวงพ่อชุบนะวัดวังกระแจะครับผม นี่รายการที่13นะครับผมเป็นหลวงพ่อชุบวัดวังกระแจะนะ ปี2559นะครับผม นี่รายการที่13ต่อไปเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณรายการที่14ครับผม นี่เป็นเหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณ นี่ครับ รายการที่14นะครับ นี่ครับรายการที่14ต่อไปเป็นพระ หลวงพ่อจงครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะเนี่ย เป็นเนื้อดินเนื้อผงนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เนี่ย นะครับองค์นี้รายการที่15นะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรรายการที่16นี่ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร รายการที่16นะครับผมองค์นี้รายการที่16ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางรายการที่17ครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อผาง รายการที่17นะ นะครับองค์นี้รายการที่17ต่อไปเป็นพระสังกัจจายรายการที่18ครับผม นี่ พระสังกัจจายนี่ครับ รายการที่18นะครับ นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19ก็จะเป็นพระผง หลวงพ่อสมชายนะวัดเขาสุกิม นี่รุ่นสร้างเจดีย์นะครับวัดเขาสุกิมนะปี37นะครับนี่มีตะกรุดนะนี่ องค์นี้รายการที่19ครับผม ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชครับผมเลี่ยมวินเทจเก่าๆมาแบบนี้เลยนี่แต่ผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะเป็นเนื้อผงนะครับ นี่รายการที่20นะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ นี่ เนี่ยด้านหลังจะเป็นยันแบบเนี้ย เนี่ย เลี่ยมวินเทจเก่าๆมาเลยนะนี่ เลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้มาเลยองค์นี้รายการที่10รายการที่20ต่อไปเป็นปู่ทวดรายการที่21ครับผม นี่ ปู่ทวดรายการที่21นะครับผมนี่ ครับองค์นี้รายการที่21ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมรายการที่22นี่ รูปหล่อหลวงปู่ทิมครับผม วัดละหารไร่ รายการที่22ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปรายการที่23นี่ รูปหล่อพ่อไป นี่ครับ รายการที่23ต่อไปเป็นพระลีลาเนื้อชินรายการที่24ครับผม ลีลาเนื้อชิน นี่ครับ รายการที่24นะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่24ต่อไปเป็นพระผงของขวัญ วัดห้วยมงคลรายการที่25นะครับองค์นี้ นี่ รายการที่25เป็นหลังลายนิ้วมือแบบนี้นะครับผมองค์นี้นี่ครับรายการที่25ต่อไปเป็นหลวง ปู่ทวดรุ่นจตุคามครับผมรุ่นปาฏิหาริย์พระพุทธมงคลรายการที่26นี่ครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่26นะครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27นี่ครับ รายการที่27นะครับผม นี่ครับพระสมเด็จ ต่อไปเป็นรายการที่28ก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อจ้อยนะวัดศรีอุทุมพรนะครับ ปี52นะ รายการที่28 แต่ในเนี้ยเขาปั๊มมาเป็น50นะแต่หน้ากล่องเขาเป็น52นะครับองค์นี้รายการที่28ต่อไปเป็นปกโพหลวงพ่อกวยเป็นย้อนยุคนะครับนี่ย้อนยุคนะรายการที่29เป็นปกโพย้อนยุคนะครับ นี่ครับ นี่ รายการที่29นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายก็จะเป็นชุดพระผงหลวงพ่อแพรนะมีมาทั้งหมด3องค์รุ่นมหาเศรษฐีนะครับนี่วัดพิกุลทองปี37นะ นี่ครับมีทั้งหมด3องค์นะครับผม นี่ครับ นี่มีทั้งหมด3องค์แบบนี้นะครับองค์นี้รายการที่30นะครับได้ไปทั้งกล่องแบบนี้เลยแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแกนไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ